ก็ผันหนึ่งทีก่อนผันมาเปลวนะตัวเปลวมันเป็นตัวเด็ก
อืม
แต่ตัวเพิ่นมาบอกให้ซื้อน่ะมันบอกตัวนี้ มันให้มันจะออกหนึ่งหกบนก็เลยเขียนหนึ่งหกมาเลย วันแดงวันแดงแดงกันแต่หนึ่งเก้ามันกับมันมาออกหนึ่งหกนะ
ครับ
แต่ว่า ตั้งแต่ต้นก็ได้ตั้งแต่ต้นงวดมาก็ได้เห็นคนก็ได้
อืม ครับ
พอดีก็เลยขอยืมเงินในพ่อนมา
อืม
ซื้อตาเจ้าคอยจากซื้อเลขมันที่เก่ากันให้
อ๋อพอดีพอดีเสีย
ร้อยหนึ่งมาซื้อ ไปซื้อไปซื้อหนึ่งที่ไว้แต่แต่ว่าซื้อหนึ่งพันซื้อ
อืม อืม
แต่ก็ได้เจ้าของในผันมาเจ้าของไปทางไหนหรอก ไปพอเกี่ยวเขาไปโยไปเกี่ยวเขาไปมัดไปแล้ว
อืม ครับ ครับ
ก็กลับเก็บผมมาแล้วเจ้าไปไปขนมาให้
พอดีลุงต้อยแกพูดไม่ค่อยชัดนะพี่ ไม่เป็นไรครับ ดูเอาตัวเลขเอาเนาะ เป็นแนวทางบอกบุญนะครับ
นะ
ปู่มาบอก
แต่ว่าก็วันเต้นเต้นก็น้ำ
อืม
ก็เลยไปเสียหนึ่งที่ไว้ เจ้าของพันมาไปใส่ลงมาหัน
อืม
มาหันหมอจะเจอก็เลยเมื่อมาเจ้าของซื้อเลขใบกับบอกก็จะมาจากที่นะ
ครับ
แต่จะเกี่ยวเขาอยู่ผ
คัรับ
นมาจากการผันมาเกี่ยวเขาจากอยากเป็นนายดูแลหนึ่งที่
อืม
แต่แต่ว่าเมื่อคืนวันเพิ่นมาบอกให้ซื้อศูนย์หนึ่งเก้า กับเนี่ยเจ็ดห้ากับเก้าเจ็ดนะแต่มันจอกตัวหมูหรอก
ครับ อืม
แต่มันบอกเพิ่นดำแต่ว่าศูนย์เก้าหนึ่งเนี่ยศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งเก้า
อืม อ่ะ เขียนชื่อลุงต้อยหน่อยครับผม เนาะ
ซื้อได้ซื้อซื้อเห็นได้นะเพิ่นว่าจริงนะ
อืม
โอ้ยใช่ ปู่เอ้ยผมไม่มีเงินซื้อหรอกปู่
อืม
ก็บางที
เออ ก็เลยว่าอยากจะฝาก เอฟ ซี นะครับในส่วนของ
อืม
เอฟ ซี นะครับ แอดชัดในช่องทางความเชื่อแล้วก็นะครับ แล้วก็ลุงต้อยนะครับ ใครที่ติดตามผมไว้ดีๆ เวลาลุงต้อยเข้า เข้าเม็ดเดียวจริงๆนะครับ
อืม
ไม่ต้องตรงไม่ต้องกลับ
แต่แต่แต่มันก็จะว่างหนึ่งหกสองพวก
อ่า
มันชอบมากจังซี่นะ
ครับ ครับผม นี่ครับ ต้องจงระวังไว้นะครับ
อืมต้องระวังไปกันสิบเก้ามันออกมันออกสิบหกมันมันเพราะวันนั้นขนาดเสียไปมากสิบหกตกไงดังแดง
ถ้าใครดูตามคลิปนะครับอ่า ใช่ครับ ครับ
ยังออกสิบเก้า
ครับ
นอนมื้อนึงก็บอกเก้าหนึ่งมันออกหกหนึ่ง
ครับ
หนึ่งหก
ก็นี้ก็เลยเขียนให้ทั้ง ศูนย์หนึ่งเก้า หนึ่งหก
อืม
แต่ลุงต้อยบอก
นั่นต้น
กับ หนึ่งสี่
กับหนึ่งสี่ต้น
ครับ อ๋อ ครับ อ่า
แต่แต่มันก็ซื้อมันแน่ตัวห้าบาทสิบบาท
อ่า
น้ำพาดน้ำไปเขาจังพอใจลูกน้ำเรามาบอก
ครับ อ่า ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แล้วแต่ไปได้ไปมีดวง
อ่า ไม่ว่ากันนะครับ
อืม
ในส่วนนี้ก็เป็นเพียงแนวทาง
แต่ว่าทั้งเบิดทั้งมวลผมมักด้วยนะผมมักด้วยกับด้วย
ครับ
มักทั้งเบิดทั้งมวลมัก
อ่า ครับ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะครับผม
อืมหนึ่งแต่ฝันมา
อ่ะครับ
ไอ้เก๋บอกคอยมาเลขเลขออกทุนหนึ่งเก้าแม่นบ่จะจำได้บ่
อ่า แม่นี่ว่าเอาศูนย์หกหนึ่ง
อ่า
มันกลับมาเล่นอีกเนาะ
อ่า อืมนะ
มันอาจจะย้ำตัวนี้เก่า
มาจะเป็นมันก็
แม่น โอ้จำได้แล้วคลิปนั้นที่แจ้งเกิดนะครับผมมาตรงๆเลย
อืม อืม อืม
มันฝันลักษณะเดียวกันเลย
อ่ามันมาทำมันไปกัน
บ่
อืม
ฝันแบบเดียวเลย
แบบนี้กัน
อืม
ตัวตัวตัวนี้เก๋บอก
อ๋อ
เก๋พันว่าเมียฉันบอกแฟนฉันบอกว่าเลขเลขจะออกเลขจะออก
แม่น
ศูนย์หนึ่งเก้า
ก็เห็นว่า
แต่แต่มันออกศูนย์หนึ่งหก
อ่า
ตอนนี้ พันไปตีเล่นหนึ่งที
ได้โชคง่ายบ่
โจ้โชคไง
อืม ถ้าฝันแบบนี้
อ่าอันมันเจ้าฝันว่ามีคนคุยหน่อยให้งูหน่อยมาเนี่ยพันเน้นดอกแมว แมวหน่อยตัวตีเลยตีหนึ่งสี่อย่างเดียว ตีตัวนึงบ่ติด
อืม นะครับแกให้ตีหนึ่งสี่อย่างเดียวเนาะ
ตีหนึ่งสี่อย่างเดียวกันมันพันมันพันแต่ว่าเขาเนื้องัวใหม่เนื้อเนื้อตีหนึ่งเลยหนึ่งเนื้อขึ้นหนึ่ง กันกันมาเนื้องัวงัวก็สี่ สี่เขาตีหนึ่งสี่เลย
อืม บ่
อืม
ตัวเดียวเลย
ตัวเดียวเลย ตัวมันต้องกันเลย
หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งนะครับกลับน้ำแน่ <laughs> เดี๋ยวว่า
เป็นกลับมันแน่ เราบอกกลับเด้
ไม่กลับอีก
อืม
เนาะไปหามาทั้งทีกว่าจะได้
อืม
ซื้อแต่ตัวตรงๆไม่กลับ เนาะมันก็ไม่ใช่
แต่ว่าแต่ว่าเจ้าของมา แต่ในในโค้งพันมันเคยออกอีเล่นหนึ่งที
อ่า ครับ
งวนงวนนั่นก็บอกคนในบ้านอยู่เจ้าของก็ไปเทศออกวันนั้น
ครับ
ไปเทศบ่มีเงินที บอกหนึ่งทีตัวเดียวก็ยังออกได้หนึ่งทีเลย
แมน
แต่บางเด้อ
อ่ะ
น้ำมันมัน
ดูเป็นแนวทางแค่นั้นเนาะ
อืม
อ่ะก็ขอขอบคุณลุงต้อยครับ โชคดีสุขผู้สุขคนครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเราต้องต้อง ครับ
เดียวตัวเดียว เน้น
อืมสี่กับหนึ่งเก้ากัน
หนึ่งสี่กับหนึ่งเก้า
กัน
แล้วเจ็ดห้ากับเก้าเจ็ดมายังไงครับ
กับพันบอกครับมันโจ้พันบอกศูนย์หนึ่งเก้าครับเจ็ดห้าครับเจ็ดเก้าพันบอกสองตัว
อืม ครับ
ตัวเลขสองตัวเล่า
ครับ
ตัวเลขสามตัว
ครับ
ถ้าจะมันจะของที่จะของที่ทั้งบัดได้จะว่าจะเสียแต่เลขสองตัวนะจะเสียหนึ่งเก้า เจ็ดห้าก็เจ็ดเก้าดีนะที่เขาไปกับมันนะแต่ว่า
อืม
เราจะของบ่บ่มันใจจะของบ่บ่มีวาสนาถึงสามตัวในยันมันบ่เข้านะ
ครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยสิซื้อแต่สองตัวแต่กับมันจะของมีเงินก่อนสิซื้อแค่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับเจ็ดเตือนหมดเลย แต่มันจะของมีเงินแต่ว่าตัวตัวหนึ่งสี่สิซื้อหลายกว่าหมู่
อ๋อ ครับ
พอตัวมัก
อืม
อืมหนึ่งสี่สิซื้อหลายกว่าหมู่ ก็มันของมีเงินเลย
ครับ
แต่ต้นนี่แต่ต้นบ่มีเงินแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี ซื้อทั้งหมดละ ซื้อทั้งหมดเลยจะให้ เอฟ ซี ทั้งหมดเลยแต่ว่าใส่เน้นถึงน้อยก็ได้ ห้าบาทสิบบาทเป็นนะ
อืม อ่า
แต่แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งเก้าซื้อกับหนึ่งสี่ซื้อหลาย หลายกูมูแน่ หนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่ปัญหามันมาแต่ว่า เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับปัญหามันมาเลย
อืม
นำหอหมู พอเลข เลขเลขเลขเดี๋ยวนี้มันมาออกจากโต๊ะเก่านะ
อ๋อ มันบ่พ้นอยู่แล้วเนาะ
อืม อืม มันมาออกโต๊ะเก่าเจ๊ห้าก็เลขเก้าเจ๊เก้าก็เลขเก้า
ครับ ครับ
อืม นะ
อ่ะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
อืม แต่ว่าคันนั้นเขามีเงินนะเขาซื้อรัฐบาลก้อนหมูเลยคันนั้นเขามีเงินนะ ซื้อคันมันเย็บแล้วจะสิก็บ่เย็บตัวอะไรก็สิเย็บตัวนี้
อืม
ตัวสองสิเย็บก็ตัวนี้
ครับ หนึ่งสี่เลย
มันคือ
เม็ดเดียวก็รอ
อืม
ครับ
ก็เลยก็เลยก็เลยซื้อแต่สองตัวแต่กับนั้นเจ้าของมีเงินก่อนสิซื้อแค่หนึ่งสี่หนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเติมหมดเลย แต่มันเจ้าของมีเงินแต่ว่าตัวตัวหนึ่งสี่สิซื้อหลายกว่าหมู่
อ๋อ ครับ
พอตัวมัก
อืม
อืมหนึ่งสี่สิซื้อหลายกว่าหมู่ แต่มันเจ้าของมีเงินเลย
ครับ
แต่ต้นนี่แต่ต้นบ่มีเงินแต่ว่าอยากให้ เอฟ ซี ซื้อทั้งหมดละ ซื้อทั้งหมดเลยจะให้ เอฟ ซี ทั้งหมดเลยแต่ว่าใส่เน้นถึงน้อยก็ได้ ห้าบาทสิบบาทเป็นนะ
อืม อ่า
แต่แต่ว่าแต่ว่าหนึ่งเก้าซื้อกับหนึ่งสี่ซื้อหลาย หลายกูมูแน่ หนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่ปัญหามันมาแต่ว่า เจ็ดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้ากับปัญหามันมาเลย
อืม
นำหอหมู พอเลข เลขเลขเลขเดี๋ยวนี้มัน